สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะจ้า สวัสดีจากประเทศอังกฤษจ้า กลับมาเจอกันอีกแล้วในช่อง SIRI in UK นะจ้า วันนี้อากาศที่ประเทศอังกฤษบ่ดี จะมีเสียงล้อรถ ออทัมเนาะ ออทัมเล่นอยู่ข้างหลังกล้องต้อมเนี่ยจ้า อากาศที่ประเทศอังกฤษบ่ดีเลย ครึ้ม แล้วต้อมก็บ่รู้ว่าแบบไฟเนี่ยจะออกมายังไง หน้าจะมืดบ่ เพราะว่าวันนี้บ่ได้แต่งหน้ามาแบบสดๆ รู้สึกว่าปวดหัวจ้า มากินนำกันเด้อจ้า ออทัมอย่าวิ่งกระโดดค่ะลูก กะพอดีมีตีนไก่ต้มไว้ได้หลายมื้อแล้วจ้า ก็เลยเอามาตำใส่ขนมจีน มีสะตอนำ ผักตาก็จะมีปูอัด ใส่ปูอัด ใส่หมูยอจ้ะ ผักบุ้ง แครอท ต้องค่อยๆนึก เพราะว่า <laughs> สมองบ่ค่อยโอเคจ้ะ เฮาก็มากินกันเลยเนาะ เพราะต้อมอยากกินมากเลยอะ ออทัมไม่กระทืบเท้าค่ะลูก มันเข้ามาใน แล้วก็แคบหมูที่แบบเป็นเศษ เป็นเศษๆ ลูกแข้งบอกแข้งเฮ็ดจ้ะ หน้าดำ แต่บ่เป็นหยัง <laughs> เพราะอยากกินมากเลยอะ อยากกินมากเลยค่ะ มากินนำกันเด้อจ้า
Mommy?
ค่ะลูก
You okay?
เนี่ย
You eat the food? Mommy, I don't put up. Okay? Daddy, put no put it up.
ค่ะลูก
Mom, also put, leave it, okay? Put it up, put up.
ร่างกายต้องการวิตามินจ้ะ
Up, Mommy, okay?
วิตามินก็คือปลาร้าดีๆของต้อมนี่เอง
You here, here, here. Okay. Okay?
เอา
Here.
ตกใส่พื้นแล้วก็มาให้แม่
I drop it.
ขอบคุณค่ะลูก
Drop it. Oh, you here, okay? You here. Get it. Coming, coming. Okay? Wanna eat my own top? Yes, and this one.
เพื่อนๆบางคนที่แบบว่า เขามาเยี่ยมต้อมแม่นบ่จ้า แล้วแบบว่า พอต้อมกลับไปอะ ต้อมหาบ่เจอ มากินต่อเด้อจ้า ต้องเอาน้องออทัมเข้าไปอยู่ในบ้าน เพราะว่าบ่อย่างนั้นน้องก็จะกวน แล้วก็จะบ่ได้ยินเสียง พี่ๆเพื่อนๆก็จะได้ยินเสียงแต่แบบน้องกระทืบเท้า <laughs> จ้า คือแบบว่าเพื่อนๆบางคนแหละ พี่ๆเพื่อนๆบางคนเนี่ยเขามาเยี่ยมต้อมแม่นบ่จ้า แล้วต้อมกลับไปหา ต้อมหาช่องบ่เจอ ต้อมบ่รู้ว่าเป็นเพราะอีหยัง ต้อมเข้าไปหา แล้วต้อมหาบ่เจอเลยอ่ะ ลมแรงจ้ะ กับพิมพ์ตามที่แบบว่า ชื่อหรือที่ขึ้นมาตรงคอมเมนต์หลังบ้านต้อมอะจ้ะ ต้อมก็ไปดู ต้อมก็บ่เห็นนะจ้ะ บ่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรอะ แล้วช่วงเนี้ยอย่างที่บอกต้อมก็ต้องตอบแบบคอมเมนต์ช้า แล้วก็ไปเยี่ยมช้า ก็รอต้อมกันแหน่เด้อจ้า เพราะว่าต้อมก็กลับไปเฮ็ดงานแล้ว และอีกอย่างหนึ่งอย่างที่เกริ่นไว้อะจ้ะ ต้อมกลับไป ต้อมหาช่องเพื่อนๆบ่เจอ มีไผเคยเป็นบ่จ้า หาบ่เจอแล้วต้อมแบบบ่รู้จะทำยังไงอะ ตีนไก่จ้ะ เพิ่มคอลลาเจนเหมือนเดิมจ้ะ <laughs> มากินนำกันเด้อจ้า เอิ้นทุกคนเลย แล้วใส่หอมแดงเข้าไปด้วย มีอะไรก็ใส่เข้าไปละจ้า วันนี้บ่ได้แต่งหน้าเพราะว่าเฮ็ดงานมื้อเช้า แล้วก็ไปซื้อของ ไปเทสโก้มา เพราะว่าพรุ่งนี้เพื่อนจะมาหา แล้วไปซื้อของมาเตรียมไว้ แล้วต้อมก็อยากกินอีหยังเผ็ดๆไหมจ้า ต้อมก็เลยฟ้าวเฮ็ด แล้วก็รีบถ่ายวิดีโอ อยากมากินข้าวกับพี่ๆเพื่อนๆจ้า พากันกินข้าวไปจ้า เปื่อยมาก เวลาหิวข้าวเนี่ย อีหยังก็บ่อยากเฮ็ด อยากกินเลย อยากลงมือ <laughs> มื้อนี้มาแบบโทรมๆ คนเฮาก็ต้องมีวันที่ขี้เกียจเนาะ ขี้เกียจแต่งหน้า <laughs> ตีนไก่ น้ำจ้ะ บ่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่อะ หนาวเลยนะเนี่ย นั่งข้างนอก ลมมันแฮงนะจ๊ะ ไฟข้างในบ้านมันบ่สวย มีความรู้สึกว่ามันดำมากเลยนะ แต่จริงๆ อะ ตอนเนี้ยฟ้าครึ้มมาก กับภาวนาว่าอย่าตกละกันฝน <laughs> เพราะมื้อเช้าเนี่ย ฝนตกแฮงอยู่จ้ะ สงสัยต้อมต้องได้ถอยไฟ <laughs> ต้องถอยไฟใหม่เพราะว่า จะรอแดด รอแสงแดดเนี่ย คงจะบ่ได้เลยจ้ะ หน้าสิดำ <laughs> กินทีไรก็บ่เคยเบื่อจ้ะ แซ่บ มากินนำกันเด้อจ้ะ กินหลายๆ คนจะได้แซ่บกว่า สิได้แซ่บกว่าเก่า โอ๊ย เว้าผิดเว้าถูกอีกละ <laughs> ปูอัด กับหอมแดง หมูยอ <laughs> แต่อย่างที่ต้อมเกริ่นไปอะจ้า ต้อมอยากจะกลับไปเยี่ยมพี่ๆ ทุกคน แต่บางคนเนี่ย บางช่องต้อมหาชื่อบ่เจออะ มีใครรู้อะ ช่วยบอกต้อมด้วยว่าต้อมต้องทำยังไง เพราะว่าต้อมเขียนตามที่ชื่อช่องเขานะจ๊ะ แต่ไปเสิร์ชแล้วหาบ่เจอเลย แต่ต้อมก็พยายามที่แบบจะไปเยี่ยมเพื่อนๆ ทุกๆ คนนะจ๊ะ ต้อมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปต้อม แล้วก็ให้กำลังใจต้อมโดยตลอด ต้อมก็บ่ลืมจ้ะ ต้อมก็อยากกลับไป บางช่องหาบ่เจอ ก็บ่รู้จะทำยังไง แล้วอีกอย่าง ต้อมก็บ่รู้ว่าเพราะสาเหตุอะไรที่แบบว่า คอมเมนต์บางคนน่ะไปอยู่หลังบ้าน ต้อมบ่รู้ว่าพี่ๆ เพื่อนๆ เนี่ย ที่เขามาติดหลังบ้านต้อมเนี่ย เขาเบิ่งคลิปให้ต้อมนานแค่ไหน แล้วต้อมก็บ่รู้ว่าต้อมไปติดหลังบ้านใครหรือเปล่า แต่ว่าเวลาที่ต้อมไปเยี่ยมบ้านพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนเนี่ย ต้อมจะเบิ่งให้จบเลยจ้ะ เพราะว่าต้องเอาเข้าใจ เพราะเฮ็ดคลิปมาเนี่ย เฮาก็อยากให้แบบว่าทุกๆ คนเอนจอยนำแม่นบ่จ้า แล้วก็ ต้อมก็อยากเข้าไปแบบ อย่างพี่ๆ เพื่อนๆ กินข้าวจั่งซี้ ก็อยากไปนั่งเบิ่งไปก็น้ำลายไป น้ำลายไหลไปนำแหมจ้ะ ถ้าต้อมไปติดหลังบ้านใครอะ ต้อมก็ขอโทษด้วยนะจ๊ะ แต่ว่าต้อมบ่เคยเบิ่งคลิปเนี่ย แค่ 2-3 นาทีนะจ๊ะ บ่เบิ่งเลย คือถ้าคลิปยาวมากๆ เนี่ย ต้อมก็จะเบิ่งให้จบ ให้มากที่สุด คลิป คืออย่างที่บอก คือจะบ่เบิ่งแบบว่า 2-3 นาที เพราะหนึ่ง อยากเอนจอย อยากเบิ่งบรรยากาศต่างๆ ที่ว่าพี่ๆ เพื่อนๆ ถ่ายมา หรือไปทำกิจกรรมอีหยังมา แต่อีกอย่างหนึ่งอะ ต้อมก็กลัว เพราะว่าต้อมได้ยินหลายๆ คนพูดว่า ถ้าเฮาเบิ่งน้อยๆ เนี่ย มันจะไปติดหลังบ้าน อันนี้ต้อมบ่รู้ว่ามันแม่นบ่นะจ๊ะ ใกล้หมดแล้ว มีความรู้สึกว่า กินไปกินมา เหมือนปลาแดกมันบ่ถึงไหมจ๊ะ <laughs> ใส่ปลาแดกหน่อยไปเหรอ ฟ้าครึ้มมากเลย เหมือนว่าร่างกายเจ้าของเนี่ย เริ่มมีพลังขึ้นมา เพราะว่าได้กินอาหาร ได้กินปลาแดก <laughs> บ่ได้กินมาหลายมื้อแล้วจ้ะ ตีนไก่ต้มจนเปื่อยจนมันแบบว่า หลุดออกจากกันไหมจ๊ะ <laughs> มีความรู้สึกว่าฝนมันจะตกมากแล้วนะเนี่ย ต้องฟ้าวกิน <laughs> ฟ้าวกินเนาะ แซ่บ ร่างกายสดชื่น พอน้องออทัมบ่อยู่นี่กะสบายหูมากจ้ะ เอาส่ำนี้แหละเนาะ แต่มากินกับเพื่อนๆ แค่นี้ก็ดีใจแล้วจ้า เดี๋ยวฝนมันจะตกลงมาใส่ก่อน มันเริ่มรินๆ แล้วจ้ะ ยังไงต้อมก็ขอขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนนะจ้า ที่เข้ามาชมคลิปต้อมนะ ก็มาให้กำลังใจกัน ใครที่กดไลค์กดซับสไครบ์แล้วต้อมก็ขอขอบคุณจ้า แต่ถ้าใครที่ยังบ่เฮ็ด ยังบ่กด ก็อย่าลืมกดให้ต้อมนำเด้อจ้า จะได้เป็นกำลังใจให้ต้อมทำคลิปต่อๆ ไปจ้า วันนี้ต้อมก็ไปแล้วจ้า รักษาสุขภาพนำเด้อจ้า สวัสดีจ้า